สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถนะฮะมารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคิวของตัวรถเก๋งซีดาน10ประตูนะฮะรุ่นยอดนิยมเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นที่ตอบโจทย์นะครับตรงนี้เนี่ยจะบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับเราจะพูดได้ง่ายๆเลยคือไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับก็ฟรีดาวน์หรือว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันสักนิดนึงนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนไปดูตัวรถกันนะครับรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะฮะตัวคลิปนะฮะจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็สื่อข่าวสารอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับสำหรับวันนี้เราอยู่เจ้า Toyota Vios นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตัว All New Vios ดีกว่านะครับ 1.5 ตัว G นะฮะตัวท็อปสุดนะครับปี 2016 นะครับ Vios สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยคุณลูกค้าหลายท่านหรือว่าถ้าเกิดติดตามในช่อง YouTube ของเราเนี่ยน่าจะเห็นกันหลายคนแล้วนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่การใช้งานดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองนะครับหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการออกรถเก๋งใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะ Vios นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมนี้หรือว่าโฉมก่อนหน้านี้นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของท้ายๆของปี 63 แล้วนะครับใครมีโปรแกรมหรือว่ามีแผนอยากจะออกรถไว้ขับไว้เที่ยวปีใหม่นะครับโดยไม่ต้องใช้กลางออกรถก็ขอแนะนำเป็นตัว Vios คันนี้เลยนะครับเครื่อง 1,500 นะฮะตัว G มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็จะมีตัวเส้นแถบโครเมียมนะฮะซ้ายขวานะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นโครเมียมเนี่ยจะมีเฉพาะตัว G นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นตัวรองท็อปขึ้นมาแบบนี้นะครับจะมีเฉพาะของตัวท็อปอย่างเดียวนะฮะไฟหน้านะครับแน่นอนโปรเจคเตอร์แล้วคู่หน้าเรียบร้อยนะฮะสวยเลยนะครับและตัวรถอีกอย่างเนี่ยคือรถเป็นสีขาวนะฮะถือว่าเป็นสี standard ที่แต่งสวยนะฮะราคาดีนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะฮะอีกอย่างเนี่ยตัวของ Vios เนี่ยอะไหล่มันถูกนะครับแล้วก็สามารถหาได้ง่ายศูนย์บริการก็เยอะนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดภายนอกแล้วก็ภายในนะครับแล้วก็ตัว warranty ร้านเนี่ยรับประกันเครื่องและเกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ตัว Bill Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับนาน 1 ปีแล้วก็ทีม service หลังการขายนะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเราสมมติออกรถไปแล้วเราจะทิ้งอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะฮะเรายินดีดูแลตลอดนะครับแล้วก็พร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับตัวเครื่องนี่จริงๆเนี่ยคุณลูกค้านะครับถ้าเกิดเป็นตัว Vios ที่เป็นโฉมนี้แล้วผมแนะนำให้เปิดเครื่องดูดีกว่านะครับหรือว่าถ้าเกิดใครแบบจำแนกในส่วนของตัวปีถูกก็ดูปีเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น 16 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับเป็น Dual VVTi นะฮะเกียร์ออโต้ CVT นะครับตัวเครื่องก็จะเป็น 4 สูบเรียงนะฮะห้องเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคันหน้าแก้มข้างนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งหัวนงหัวน็อตนะครับถ้าเกิดในส่วนของตัวรหัสเครื่องเนี่ยก็จะเป็น 2NR นะครับ 2NR หรือว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะครับสำหรับตัวโฉมปี 2016 นะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอีกหนึ่งรุ่นผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็นในกลุ่มของวัยรุ่นเนี่ยผมว่าน่าจะชอบเลยนะครับเพราะว่า Vios เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งก็แล้วกันที่ขับสนุกนะฮะขับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้ทุกวันนะฮะตรงนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับต่อมาเราดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะครับ ขับเดิมๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยเราใส่เป็นล้อแม็กไว้ให้นะครับก็คือเป็นลาย CE 28ขอบ15นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่เป็นยางปี 2020 นะครับแม็ก4ล้อพร้อมยาง4ล้อนะครับตรงนี้เราก็เบิกให้คุณลูกค้าใหม่เลยนะฮะส่วนตัวท็อปนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับสีขาวด้านข้างนี่เดิมๆโรงงานนะฮะตัวรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านข้างนะครับ body ใหญ่นะฮะไม่ได้ดูเล็กหรือว่าแบบในกลุ่มของตัวรถ B segment เนี่ยนี่คุณลูกค้าน่าจะเห็นกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว body อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตัว body ภายนอกนะฮะ body สวยนะครับภายในกว้างนั่งสุขสบายอะไรเงี้ยทุกอย่าง perfect หมดนะฮะสำหรับตัว Vios เนี่ยนะครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว gen ก่อนหน้านี้หรือว่าเป็นตัว gen นี้หรือว่าเป็นตัว gen ใหม่กว่านี้ทุก gen น่าใช้หมดนะฮะ Vios นะครับนี่อยากแนะนำเลยคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ถ้าเกิดเรารีวิวกันแบบบ้านๆเลยเนี่ยนะฮะตรงนี้อาจจะขอติสักนิดนึงนะครับตรงไฟเบรกดวงที่3เนี่ยจริงๆน่าจะมีในส่วนของตัวฝาท้ายตรงนี้จะดีมากเลยนะครับแต่ว่าไฟเบรกดวงที่3มันจะหายไปนะฮะแต่ว่าจะมาอยู่ภายในห้องโดยสารตรงนี้แทนนะครับส่วนตัวฝาท้ายนี่ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวดาบฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายนะฮะตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัว ด้านนอกตัวรถนะฮะหน้าสวยข้างดีหลังแจ่มนะครับไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วนะฮะออกรถปุ๊บวิ่งใช้งานได้ทันทีนะครับถ้าเกิดเสริมเติมแต่งสักนิดนึงให้อ่านแนะนำนะฮะใส่เป็นท่อสักใบหนึ่งจบเลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวรถของ 1.5 ตัว G ปี 2016 นะครับคันนี้คือเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะฮะของรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ปรับปรุงใหม่นะครับสำหรับตัว Vios นะฮะและที่สำคัญย้ำนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยเช่นกันไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับใครสนใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยทุกลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้ หรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับมาก่อนได้เลือกก่อน เราไม่ใช่มีแค่ตัว G คันนี้คันเดียว เรามีหลายคันให้คุณลูกค้าเลือกนะครับแต่อย่างที่อ่านบอกว่ามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับไปในส่วนตัวภายในนะครับ Vios เนี่ยอันต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับมันจะมี 2 แบบภายในเนี่ยจะมีเป็น two-tone ก็คือสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้แล้วก็อีกแบบเนี่ยน่าจะเป็นตัวสีดำล้วนนะครับก็คือภายในดำล้วนนะครับในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะฮะก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับตัวเครื่องเล่นนะครับ CD วิดีโอ MP3 ตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับแต่ว่ามีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ USB มาให้นะครับส่วนตัวแอร์นะฮะสำหรับตัวท็อปนะครับเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีตัวจอ LCD นะครับหรือว่าตัวจอแสดงผลนะครับอุณหภูมิความแรงแอร์นะครับอะไรต่างๆแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะฮะแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะควบคุมกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้เป็นแบบ3ก้านนะครับแล้วก็พวกตัวพลาสติกเนี่ยนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นหนังนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หุ้มหมดนะฮะ ไม่ได้หุ้มหมดสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมี central lock ให้ออโต้แค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับปี 16 อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีตัวปุ่มระบบ TRC มาให้นะฮะหรือว่าการล้อหมุนฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดต่ำลงมากว่านี้นิดนึงที่เป็นเครื่องยนต์ตัวเก่าอยู่นะครับหรือว่าเป็นเครื่องที่เป็น 1NZ อยู่ตัวนั้นเนี่ยยังไม่มีระบบเป็นแบบTRC มาให้นะครับแล้วพอเวลาเราขับขี่ในความเร็วที่เฉลี่ยคงที่นะครับจะแสดงตัว Eco Mode ขึ้นมานะครับตรงมาตรวัดตรงนี้นะครับส่วนตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะฮะตรงนี้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับเราก็สามารถ change เป็นเล่นเป็นแบบ manual ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเราจะ change มาเล่นเป็นแบบ manual เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เฉพาะขึ้นต่างจังหวัดอย่างเดียวนะครับอย่างเช่นลงเขาลงทางลาดชันนะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราใช้งานปกติเนี่ยดีธรรมดาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้าสีเบรดนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวรถคันนี้เนี่ยถือว่าเป็น Vios อีกคันนึงที่สวยมากนะครับสวยมากจริงๆนะฮะเพราะว่าตัวรถเนี่ยถ้าเกิดเรา ดูรถเก๋งสักคันหนึ่งนะฮะสีที่โดดเด่นนะครับหรือว่าสีที่คุณลูกค้าหลายคนชอบนะฮะหรือว่าเป็นสีที่ยอดนิยมนะฮะของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ขาวสีออกจะ มีสีขาวสีดำสีเทา นะฮะ Vios เนี่ยถ้าเกิดอ่านมองตัวโฉมนี้นะฮะถ้าเกิดเอาสีแบบสีสวยๆเนี่ยน่าจะประมาณ3สีนี้นะครับส่วนสีอื่นๆนะฮะอย่างเช่นตัวสีแดงอะไรอันนี้อ่านไม่แน่ใจแล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยมันเป็นปี 2016 อันนี้เรายังไม่ได้อัปเดตเลยแต่ว่าที่ร้านของเราเนี่ยนะครับตอนนี้มี Vios ให้คุณลูกค้าเลือกหลายคันนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นตัวรถสีขาวนะครับมีเป็นภายในดำภายใน two-tone นะครับ 1.5 ตัว E 1.5 ตัว G 1.5 ตัว S นะฮะเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถมาเลือกสรรที่ร้านได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับคันนี้ปี 16 นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับ 140,000 กิโลนะครับอันนี้ก็คือแบบละเอียดเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้รายละเอียดหรือว่าข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมยังไงติดต่อเข้ามานะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับอีกอย่างเนี่ยในส่วนตัวรถ B segment พวกเครื่อง 1,500 แบบนี้นะฮะภายในกว้างนะครับเป็นแบบซีดาน4ประตูนะครับเมื่อกี้อ่านก็ลืมเปิดในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ดูแต่ว่าตรงนี้เนี่ยห้องสัมภาระเนี่ยใหญ่นะครับแล้วก็กว้างนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกที่บังแดดเนี่ยนะฮะก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ ตัวม่านบังแดดนะครับก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะฮะที่บังแดดนะครับที่บังแดดนะฮะกระจกแต่งหน้านะครับมีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับแล้วก็ตัวไฟอ่านแผนที่นะครับตรงนี้ก็มีมาให้พร้อมเลยนะฮะสวยนะครับภายใน two-tone นะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่น่าใช้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าปัจจุบันนี้ยังน่าใช้อยู่อีกไหมนะฮะสำหรับตัวรถปี 2016 แน่นอนครับแอร์เย็นเพลงเพราะขับสนุกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นรุ่นเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงแล้วนะครับไม่ด้อยหรือว่าน้อยหน้าแบรนด์อื่นๆแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเอาดูตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปสรุปนะฮะแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีครับไปโอเคนะครับสำหรับ Vios คันนี้นะฮะรถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันนะครับที่อ่านอยากจะแนะนำคุณลูกค้าถ้าเกิดใครสนใจที่กำลังมีโปรแกรมหรือว่ามีแผนอยากจะออกรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งก็ขอแนะนำเป็นตัว Vios คันนี้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดกันในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ 1.5 ตัว G นะครับรถปี 2016 นะฮะตัวท็อปสุดนะครับราคา ของเราจะขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 389,000 บาทนะครับคุณลูกค้ามีเครดิตนะฮะฟรีดาวน์คุณลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถขอแค่เพียงมีอาชีพ แล้วก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับไม่ติดล่าช้าไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดข้ามเดือนอะไรต่างๆวันนี้ไม่ติดอะไรเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะเป็นรถรุ่นไหนนั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ